เฮลั่นก้อยรัชวินตูนประกาศข่าวดีกลางดึกทายาทคนที่สองมาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆสำหรับก้อยรัชวินคงมาลัยและตูนอาทิวรา คงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมที่ตอนนี้ได้มีลูกชายอย่างน้องทะเลมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่ โดยต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทั้งก้อยรัชวินและตูนบอดี้สแลมนั้นก็หลงลูกชายน้องทะเลกันแบบสุดๆ จนทำเอาหลายๆคนเชียร์ให้ทั้งคู่มีลูกคนที่สอง ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีก้อยรัชวินตูนท้องลูกคนที่สองโดยทางด้านก้อยรัชวิน ประกาศข่าวดีกลางดึกพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า2ขีดที่ไม่ใช่โควิดมาแล้วค่ะทุกคน รอกันมาหลายเดือนหวังว่าของขวัญวันเกิดชิ้นนี้จะถูกใจพ่อๆนะคะ รักที่สุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม30052023เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะเลจะมีน้องแล้วครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทาลายานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคลิปโมเมนต์ตอนบอกพ่อจะตามมาเร็วๆนี้ ทั้งนี้ทางด้านก้อยรัชวินยังได้เผยคลิปของสามีตูนหลังรู้ว่ากำลังจะเป็นคุณพ่อลูกสอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าตูนบอดี้สแลมนั้นดีใจสุดๆถึงกับโยกซ้ายโยกขวากันเลยทีเดียว